สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PuDDinG PiM อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว Amari Vogue Krabi ค่ะ วันนี้ที่มาพักจะเป็นห้อง Grand Deluxe ค่ะ คืนละ 5,200 บาทนะคะ เป็นห้องพักรวมอาหารเช้า จะมีระเบียงส่วนตัวข้างหน้านะคะ มองเห็นวิวสวนไม้เมืองร้อนค่ะ และเราก็จะมองเห็นวิวทะเลด้วย และข้างหน้าห้องนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันดีกว่าค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าห้องนี้เนี่ยกว้างขวางมากค่ะ และที่นอนวันนี้ก็จะเป็นเตียง king size ค่ะ เตียงใหญ่นอนนุ่มสบาย ห้องพักที่นี่จะออกแบบไทยล้านนา โดดเด่นด้วยการผสมผสานการออกแบบสไตล์บ้านไทยสมัยโบราณ ผสมกลิ่นอายที่สะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นไทยร่วมสมัย จากตรงส่วนห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานเฟี้ยมค่ะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ก็กว้างขวางไม่แพ้กันค่ะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างดี จะมีอ่างจากุซซี่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับห้องนอนนะคะ และมีห้องอาบน้ำแบบฝักบัวใหญ่แยกออกมาค่ะ และของต่างๆภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีให้ครบค่ะ พอออกจากห้องน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ด้านซ้ายเราจะเห็นห้องแต่งตัวค่ะ และมองตรงไปเนี่ย จะมี walk-in closet นะคะ เอาไว้วางกระเป๋าค่ะ แล้วก็แต่งตัวมุมนี้ ที่นี่จะเป็นรีสอร์ทระดับ 5 ดาวนะคะ ที่ตั้งอยู่บนหาดทรายสีขาวของหาดทับแขก ติดกับทะเลอันดามันค่ะ หาดทรายที่นี่สวยนะคะ และน้ำก็ใสมากค่ะ น่ามาเดินเล่นริมชายหาดค่ะ และทางรีสอร์ทนะคะ ก็มีทั้งคายัก SUP board และเรือท้องกระจกให้ได้เล่นกันค่ะ วันนี้พาน้องเดวามาลองเล่น SUP board ค่ะ ซึ่งเล่นไม่ยากนะคะ SUP board ที่นี่เนี่ยยืนและทรงตัวได้ง่าย และปกติแม่พิมพ์ก็เล่นอยู่คนเดียวค่ะ พอเล่นเสร็จแม่พิมพ์ก็มาโยคะถ่ายรูปวิวสวยๆกันค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศภายในรีสอร์ทนี้กันนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนตรงล็อบบี้ค่ะ ที่นี่ก็จะมี kids club เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆมานั่งเล่นกันค่ะ จากตรงล็อบบี้เมื่อกี้นะคะ ก็ค่อยๆเดินลงไปห้องพักและทะเลค่ะ ที่นี่จะมีสระว่ายน้ำทั้งหมด 3 สระด้วยกันนะคะ แต่ว่า 2 สระเล็กๆเนี่ยจะอยู่ในชั้นเดียวกัน ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับที่แม่พิมพ์มาพักเลยค่ะ และลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างล่างค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะมีสปาอยู่ข้างๆด้วยค่ะ เวลาที่มาทะเลทีไรน้องเดวาก็จะเล่นทั้งทะเลแล้วก็น้ำสระแล้วก็เล่นทะเลอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆค่ะ สระว่ายน้ำตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันค่ะ ตอนที่มาพักที่นี่นะคะ จะได้เครดิตรีสอร์ท500 บาทต่อคืนด้วยค่ะ เราก็เลยเอาเครดิตนี้นะคะ มาสั่งน้ำส้มแล้วก็มาการิต้านั่งกินริมหาดค่ะ พิมพักที่นี่ 2 คืนนะคะ เพราะจะต้องนั่งเรือเที่ยวหมู่เกาะห้องด้วย เลยต้องพักที่นี่ต่ออีกคืนนึงค่ะ เช่าเหมาเรือไปเองก็จะประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทค่ะ เกาะแรกที่ไปจะเป็นเกาะห้องนะคะ ซึ่งน้ำใสมากค่ะ และต่อไปเราก็ไปเกาะเหลาลาดิงค่ะ เกาะที่ 3 ก็จะเป็นเกาะผักเบี้ยนะคะ มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะค่ะ และระหว่างทางเราก็แวะห้องลากูนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องลงจากเรือเลยค่ะ แวะถ่ายรูปอย่างเดียว ทุกเกาะจะมีไฮไลท์ของตัวเองนะคะ แล้วก็น้ำใสมากค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ